สวัสดีครับพบกับผมนะครับหัดวิ่งกับบังนี้นะครับ อี พี ที่แปดสิบสี่นะครับก็ วันนี้เราตื่นสายนะครับก็ตอนนี้ก็หกโมง ยี่สิบแล้วนะครับก็ วันนี้อาจจะไม่ได้ไปวิ่งบนเขานะครับจะมาวิ่งที่ หน้าบ้านแทนนะครับ ก็ เดี๋ยววิ่งหน้าบ้านแทนนะครับแล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เราค่อยตื่นให้เช้ากว่านี้นะครับก็ลุยกันเลยครับเรา โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะวิ่งหน้าบ้านกันนะครับก็ ทำไงได้นะครับ <laughs> ก็ลุยกันเลยพวกเรา หนึ่งสองสามสี่ เก้าสิบ ลองถ่ายแบบ สวัสดีครับก็ เราวิ่งที่หน้าบ้านเรานะครับ สบายสบาย เมื่อคืนก็ วิ่งตรงนี้แหละครับ เพราะว่าบนเขามันก็ไกลไปนะครับ ตื่นมาแล้วก็วิ่ง มีอะไรก็ กลับบ้านได้เลยเพราะบ้านอยู่ตรงนี้เอง <laughs> ก็วันนี้ผม ได้รองเท้าเทรลมาแล้วนะครับ น่าจะมาถึงวันนี้ ก็ เดี๋ยววันอาทิตย์เราจะไป แอบแอบวิ่งเทรลนะครับ ไปคนเดียวเนี่ยครับ เพราะว่ามันสะดวกกว่า แต่ถ้าเมื่อไหร่ทีมเขาอยากจะไปเนี่ย ผมก็จะขอตามไปด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้านี่เป็นเดือนบวชนะครับ อาจจะไม่ได้วิ่งนะครับเพราะว่า กลัวว่าวิ่งไปแล้วเดี๋ยว อาจจะต้องลองดูนะครับว่า ปกติเดินบวชเนี่ยเขาจะซ้อมวิ่งกันหรือเปล่า <coughs> ก็ <coughs> น้ำหนักลงแน่ครับเดินบวชเนี่ย ไม่ต้องห่วง <laughs> อาจจะเปลี่ยนไปวิ่งตอนเย็นแทน นะเพราะว่าวิ่งเสร็จก็ เปิดบทได้เลย โอเคครับก็ วิ่งโซนสองนะครับ <coughs> สบายสบาย วิ่งได้เรื่อยๆ ก็เดี๋ยววันนี้นัดกลับมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปบนเขากัน ก็ได้ของฝากแล้วครับ ลำไยอบแห้งหรือไม่ก็สตรอเบอรี่อบแห้งนะครับ <laughs> โอ้ย ตอนเช้าสดชื่นนะครับวิ่ง โอเค ก็ เดี๋ยววิ่งเสร็จก็เดี๋ยวค่อย ไปทำงานนะครับ สดชื่นมาก ตอนนี้ก็วิ่งได้ประมาณ สามกิโลแล้วนะครับก็ เดี๋ยวผมจะบอกเลยนะครับว่า วันนี้เนี่ย เราจะมา ผมสมัครวิ่ง trail นะครับ Jungle Jungle Trail นะครับ ของเบตงนะครับก็ น่าจะแข่งประมาณ พฤษภานะครับก็ วิ่งประมาณ ยี่สิบกิโลนะครับวิ่งจริงยี่สิบหกโลนะครับก็ ไม่เคยวิ่งมาก่อนนะครับก็นี่เป็นครั้งแรกนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะวิ่งไหวไหมนะแต่ว่า เราก็ซ้อมกันซ้อมเราเริ่มจากศูนย์เลยนะครับ ถ้าเกิดเรา วิ่งแล้ว ไม่ไหวเราก็แค่ออกนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ กำลังหาซื้ออุปกรณ์เทรลนะครับ ก็ได้รองเท้ามาแล้ว ก็ค่อยๆทยอยซื้อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่วน บางตัวก็อาจจะไปซื้อที่หน้างานนะครับ แต่ถ้าซื้อตอนนี้เลยก็จะได้ซ้อมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรองเท้ามาแล้ว เดี๋ยววันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ย เราจะทำคลิป วิ่งเทรลเองนะครับ ก็ ผมก็จะไปวิ่งที่ จุด ซี สอง นะครับที่ผมเคยไปซ้อมมานะครับ ก็ลองดู ว่า จะไหวหรือไม่ไหวนะครับ มันต้องลองดูนะครับ ถึงจะรู้ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวไปทำงานกันนะครับเรามีโปรเจกต์สำคัญ ในงานของเรา เราทำคนแบบให้ให้หมออยู่นะครับ ก็ อาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ มันก็ดีครับ <laughs> ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ เพราะของเก่ามันไม่มีอะไรเลย ของใหม่นี่มัน มีเยอะนะครับมี ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาคำแปลนะครับ โอเคครับเราหยุดพูดเรื่องงานก่อนมาวิ่งพูดเรื่องวิ่งต่อ ก็ ถ้าวิ่งโซนสองเนี่ย วิ่งยังไงก็ไม่เหนื่อยนะ วิ่งไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาเนี่ย จะวิ่งให้มากกว่า วันละห้าโลรู้สึกว่า วิ่งน้อยมากเลยแต่ละวัน เช้าห้าโลเย็นห้าโลนี่มัน เหมือนกับแทบไม่ได้เหงื่อเลย อาจจะเป็นเพราะเราวิ่งช้าด้วยนะ ก็ ต้องปรับตารางวิ่งนะ ปัญหาคือเวลาเนี่ยสำคัญ เรานี่แทบไม่ค่อยมีเวลานะครับ พูดถึงก็คนที่เขาโสดๆเนี่ย น่าเสียดายนะครับ คนโสดๆนี่มีเวลา ออกกำลังกายเยอะมากนะ แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะนอนดึก ตื่นสายกัน แต่ก็ ถือเป็นวิถีชีวิตของคนของเขานะครับเราอย่าไปสนใจ ก็ วันนี้ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็ เดี๋ยว ก็ค่อยพยายามหาคอนเทนต์ดูนะครับ ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจนะครับ ก็ผมหัดวิ่งได้ประมาณ แปดสิบสามวันแล้วนะครับก็ ตอนนั้นก็น้ำหนักก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้ากิโลนะครับ เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักดู อยู่ที่แปดสิบแปดกิโลก็แสดงว่า น้ำหนักลงมา ประมาณเกือบสิบสองโลนะครับ ก็ บวกกับ คอร์สที่โรงพยาบาลจัดให้นะครับ ก็คือการตรวจน้ำตาลแล้วก็ การลดน้ำหนักโดย อาจารย์หมอสี่ท่านนะครับ อาจารย์หมอจี๊ด หมอโจ๊ก หมอปอแล้วก็หมอ อีกคนนึงหมอชื่ออะไรนะ เชอรี่ไหม <laughs> ก็หลักการลดน้ำหนักเนี่ย ที่อาจารย์สอนนี่ง่ายมากเลยนะ ให้เรากินผักสองส่วน โปรตีนหนึ่งส่วนแล้วก็ข้าวหนึ่งส่วนนะครับ ผักก็ไปซื้อได้นะครับมีคนขายเยอะแยะ ในโรงพยาบาลก็มีนะครับ ผักที่เขาปลูก ราคาถูก หาซื้อง่าย ที่เหมาะนะครับเหมาะการเงิน แล้วก็ เรากินผัก กินโปรตีนแล้วก็ซื้อไก่มาต้มนะครับแล้วก็ ห่อผักกินกับซีฟู้ด ก็ได้นะอาหาร ครับ จากนั้น เราห้ามกินจุกจิกนะครับ กินจุก กินจุกจิกไม่ได้เลยนะครับ กินได้แค่สามมื้อ แล้วก็ หลังจากกินแล้วก็พยายามออกกำลังกายนะออกมาเดินออกมาวิ่งเนี่ย ก็จะช่วยได้ แล้วก็พยายามกินน้ำระหว่างวันนะ แล้วก็ตอนเย็น เราก็ ตอนเย็นเราก็นอน นอนหัวค่ำหน่อย ระหว่างมื้อเย็นกับมื้อ มื้อที่เรา ก่อนนอนแล้วก็ห่างกันสี่ชั่วโมง แค่นี้เองอะน้ำหนักก็จะลงเอง ก็ใครอยากลดน้ำหนักก็ลองดูนะครับ โอเคครับ เป็นวันเลย เดี๋ยววันนี้ก็อาจจะ วิ่งไปแค่นี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปทำงานแล้วนะครับตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งนะครับ โอเคครับ จบ อี พี นี้นะครับ โลแล้วครับวันนี้
วันนี้สิบสองครับสิบสองหนึ่งโหลหนึ่งโหลหนึ่งโหล
สิบสองโล พระ
มาตรฐาน
เฟสยา
เพจห้า
วิ่งช้าๆอ๋อวิ่งช้าๆแต่ก็ยังเร็วกว่าผมเยอะ
ห้าห้าปลายปลายห้าปลายปลาย ไม่ไม่นะ ไม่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 เยอะไม่เยอะเพราะว่าเขาเรียกว่า
อืม
ช่วงช่วง recovery
Recovery อ๋อ
คือถ้าถ้าถ้าเป็นขั้นบันไดอ่ะมันจะมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ใช่
พอพอขึ้นไปปั๊บมันก็จะมีแบบ ปุ๊บ
ลงมา
มันไม่มันไม่ลง
อ๋อ ให้มันคงที่
อ่ามันมันจะมันจะขนาน ขนานขนานยอดที่ขึ้นอ่ะ
อืม ไหนบอกพี่จะวิ่งสิบห้าโลเหลือสิบสองแล้ว
ไอ้นั้นมันเป็นเขาเรียกว่าแผนนะแผน
อ๋อวางแผนแต่ว่า
<coughs> แผนแผนหลอกลวงคู่ต่อสู้ คือ
<laughs>
คือเวลาเราทำอะไรเราจะมีการแบบแผนหลอกแผน A แผน B
อ๋อ
ใช่แผน A แผน B แบบแบบวอลเลย์บอลอ่ะ
ครับ อ๋อมันคืออะไรอ่ะสามอ๋อแผนเรียกแผน
มันเป็นแผนมันเป็นแผน มันเป็นแผน เวลาวิ่งเหมือนกันเวลาวิ่งเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ทีนี้เวลาตัวประกบอ่ะเวลาเขา เขาบอกเอ้ยอย่าถ้ามันทำอย่างนี้ต้องไปประกบมัน
อืม
มันอาจจะล็อกซ้ายล็อกขวาอะไรแบบนี้
อื ม
หลอกหลอกหลอก หลอกหลอกด้วยหน้าเท้าดู เอ่อเอ็มโมโมเห็นไหม จะจะยิงแต่ว่า
อ๋อ
อ่าหลอกให้ประตูล้มก่อน แล้วก็
พี่
อ่า
พี่ไปแข่งวันไหนนะ หาดใหญ่มาราธอน
อ๋อเขาเขาไม่จัดครับ
อ๋อไม่จัดแล้วเหรอ
ไม่จัดข่าววง้ในบอกว่าไม่จัด
โอ โอ้เพราะว่าหาดน้ำท่วมอะเนาะ
ครับก็เลย
โอ้เสียเสียใจด้วยพี่
ก็เลยต้องแบบ
ทำไงอ่ะ
โปรแกรมก็ต้องเลื่อน ก็คงจะเป็น
เซ็งเลยนะแบบนี้
ก็คงจะยืดไปอีกสองเดือนเป็นสงขลา
สงขลามาราธอน
ครับ
อ๋อ เขาเปิดสมัครก็ยังพี่ผมไปวิ่งบ้างดีกว่า
ถ้าพอ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเหรอไปที่เว็บไหนครับ
เปิดแล้ว อะไรนะครับ
สงขลามาราธอนใช่ไหม
เอ่อไปที่ ไทยรัน
ไทยรันเหรอ
ลองเข้าเว็บไทยรันดู
ไทยรันนะโอเคไทยรันนะครับ
ครับ ไทย T A I R U N ไทยรัน
มีพวกไอ้สิบกิโลอะไรก็มีใช่ไหม
มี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 
อ๋อ โอเคโอเค
มีมีมีถ้าบางนี้สนใจก็
สักโลนึงนะ
มันมีตั้งแต่ห้า
<laughs> ปันรันห้าโลแล้วก็สิบโล
ห้าโล แล้วก็สิบโลแล้วก็ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดโล
แล้วก็มากสุดก็สี่สิบสอง
เฮ้ยลองไปวิ่งสัก สิบโลก่อนดีไหมสิบโลน่าจะได้อยู่แล้ว
ฮะ สิบโลได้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 เพราะว่าเขาให้เวลาเยอะ
สบายสบาย ยี่สิบโลอ่ะ ยี่สิบเอ็ดโลอ่ะ
ยี่สิบโลก็ก็ได้
ยี่สิบเอ็ดโลน่าจะน่าจะไหวอยู่นะ
ไหว
ไหวใช่ไหมพี่
ไหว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 
โอเค
ก็แค่สองหมื่นเก้า
โอ้สองหมื่นเก้าสบาย
เออสองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้า
ชิวๆเดี๋ยว
ถ้าถ้ามาราธอนก็สี่หมื่นเก้า
โอเคเดี๋ยวผมลองไป search ดูก่อนเผื่อผม ว่างๆนะถ้าผมว่างนะ
มันมันว่างว่างว่าง
<laughs> ไม่ผมมาว่างไหม
ว่าง
<laughs> โอเคโอเคสงขลามาราธอนแล้วครับ
ครับคือว่า ก็บอกว่า
พี่สมัครยัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวัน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 เนี้ยวันนี้จะตัดสินใจอยู่
อ๋อ
เพราะว่ามันอยู่ในช่วงก็เรียกว่าช่วงโปรโมชั่นโปรโมชั่นเนี่ยคือค่าสมัครมันจะถูก
จริงเหรอ
ใช่
ประมาณเท่าไหร่อะ
มันถูก มันถูกลงเยอะลอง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 
โอเคเดี๋ยวผมลองไปดู
ลองไปดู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 
อืม
ผมก็ กล่าวว่า มาราธอนอ่ะ
มา อะไร <laughs> มาราธอนคืออะไร
เอ่อระยะมาราธอน
อ๋อ
มาราธอน
โอเคสงขลามาราธอนนะครับ
มาราธอนเออ เออก็กะว่าจะ
จะลองวิ่งดูวิ่งสักหน่อยอะพี่
หวังลึกๆหวัง อะไรนะครับ
หรือว่าไม่ต้องวิ่งแล้วพี่วิ่งมาหลายสนามอะ
ไม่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 คือ ในช่วง นี่คิดดูนะในช่วงอายุห้าสิบเนี่ย ผ่านมาแล้วเกือบหกปี
หกปี
อืมไม่ได้ลงสนามเลย
โอ้ นะ
ตั้งแต่อายุห้าสิบมานะ
อ๋อ
คือผมมันจะไปรุ่งอยู่ตอนอายุสี่สิบสี่สิบปลายๆอ่ะ
อ๋อ
สี่สิบปลายๆนี่ช่วงกำลังฮอตเลย พอขึ้นเออพอ
ตอนนี้ไม่วิ่งแล้วใช่ไหมอะ
พอขึ้นห้าสิบนี้ ไม่มีมัน มันด้วยอะไรอ่ะหลายอย่าง
อื
โควิดบ้าง
ม
บาดเจ็บบ้าง
มีอะไรแบบ
ผ่าไส้เลื่อนเล่นอยู่สองครั้ง
ผ่าไส้เลื่อนเลยเหรอ
เออ ครับมาให้หมอหมออะไร ผ่าทั้ง ทั้งสองกล้องทั้ง
หมอจรูนไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หมอธนุธรรม
ไม่ใช่
หมอสุกี
เราตุกีหมอตุกี
หมอสุกีนะ
อืมตอนแรกบอกผมผม
ศัลยแพทย์ของโรงพยาบาลเรา
อืมตอนแรกผมจะไปหาดใหญ่แกบอกว่าเฮ้ยเบตงก็ผ่าได้สองกล้อง ตกลงผ่าเสร็จไม่จบ
ไม่จบใช่ไหม
อืมต้องไปแก้งาน
แก้นิดหน่อย
ตกลงสองปีผมเจ็บไล่เลื่อนอยู่
อ๋อ
อดวิ่งอยู่สองปี
มีหน้าหยุดวิ่งไป
อืมนั่นแหละ
ช่วงหยุดวิ่งพี่ทำอะไรอ่ะตีกอล์ฟ
เดิน เดินมาเดินมาเดิน
<laughs> อ๋อมาเจอนะครับโอเค
มาเดินเดินเดินเนี่ยเดินเดินเดินวิ่งไม่ได้เดิน
อืม
ก็เดิน
อืมอืม
เนี่ยชีวิตนี่กะว่าเนี่ยหัดสงขลาอาจจะไม่จัดก็สงขลาแล้วครับ
โอเค
อืมวิ่งวิ่งขำขำกะว่าขำขำ
อืม
มา ไว้จะเปิดตัวดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูคอยดู หลังเกมมาแล้วกัน
โอเคเจอปูแรมนะ
เออเพราะว่าเพราะว่า ก่อนลงสนามเนี่ย แฟนปืนบอกว่า
ปิจ้ะ
อย่างนี้เลย
อ๋อ
เออ
หลังสนาม
เออก่อนลงสนามนะก่อนลงสนามนะอย่างนี้เลย
อืม ไอ้จ้ะ
หวานเจี๊ยบอย่างนี้
อ่า <laughs> โอเค
แต่แต่พอ นกหวีดเป่าหมดเวลานี่
โอ้แต่ละคน ไม่เป็นเพราะว่าแมนยูมันแข็งเกินไปไง มันไม่ใช่แมนยูยุคอโมรินนะ
อ๋อ
อันนี้มันยุคคาริกนะ
เออ คาลิกเนี่ยเขาบอกว่าคาบ้าน
โอ้ คาบ้านคู่ต่อสู้ไอ้จ้า <laughs>
ตกลง พอลงคู่ต่อสู้คาบ้าน อือ
โอ้
นั่นเลยก็เลย ก็เลย ก็เลยถ้าไม่มีถ้าไม่มีแผนไอ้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 ชุลมุนหน้าประตูอ่ะ ก็ตายแล้วมันมันมันเนี่ยนะสังเกตดูได้เห็นไหม
อืม ชนประ ชนประตูนะ
เออเนี่ยวิ่งชนประตูเลยเนี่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 ยนั่นคือแผนเด็ดของเขา
<laughs> อ๋อแผนแล้วก็โยนดีๆหน่อยเนาะ
เออโยนแล้วก็มั่วหน้าประตูนั่นแหละคือแผนเด็ดของเขาแล้ว
อืม เฮ้ยเดี๋ยวคงแก้กฎมั้งเพราะว่าอืม ถ่ายหมอหน่อย อ่า
อ่า ก็คิดดู
<laughs>
ก็คิดดู ไอ้ไอ้ที่ซื้อมาน่ะอะไรโยเคเลสอะไรน่ะ
โยเคเลส
อืมที่ปิดปาก
อ๋อ
แกปิดปากจนแก แกทำอะไรไม่ได้เลย
อาจ้า
อืม ปิดปิดแต่ปากอย่างเดียว
อ๋อ
ปิดจนทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
เออ ไม่เหมือนใน ลีดิโอดอกู
อ๋อดอกเจ็บแล้วอ่ะเจ็บไปสิบ
เออ ลีดิโอดอกูเห็นไหม
สิบอาทิตย์อยู่ปิดน่าจะ ปิดจ็อบเลยฮะปิดอันนี้เลยแม่สิบอาทิตย์
ไม่แหละแกใช้แรงเยอะลูกนั้นน่ะที่แก
โอ้มันวิ่งเร็วนะ
อืม
วิ่งเร็วจนแฮมสตริงไอ้นี้เลย
<laughs> กระตุก
กระตุก
เออนั่นแหละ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 เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าทุ่มเททุ่มเททุ่มเท
เออแฮมสตริงนี่ อ๋อทุ่มเท
เออ ทุ่มเท แต่ว่าผมว่ามันก็เดี๋ยวนะดูดูดู
เดี๋ยวนะขอขออีกขอฟูลแรกอีกนัดหนึ่งนะอ่า
เจออะไรฟูลแลมเหรอ อ่า
แล้วก็สักห้านัดไปเลยจะ
อ่าเนี่ยของ ของแท้ของแท้คือ
สัก
ทีมลอนดอนน่ะเก็บให้หมด
ไม่มันจะต้องเจอฟูลแลม
ฟูลแลมก็ลอนดอนนะอ่าสเปอร์ก็ลอนดอนนะ
สเปอร์ โอ้แล้วใครอีกอีกทีมหนึ่งรู้สึกทีมอ่อนนะ
อ่า
ถ้าผ่านสเปอร์ได้แฟนบอลน่าจะได้ตัดผมอ่ะไอ้เจอ
ไม่เลยผมกลัวผมกลัวสเปอร์จะเอากาลิกไปอ่ะ กาลิกนี่เด็กเก่าสเปอร์นะ
อ่าใช่ใช่
อ่า
ครับ ก็ถ้าเกิดแมนยูไม่ต่อ
กาลิกนี่เด็กเก่าสเปอร์นะเด็กปั้นสเปอร์นะเมื่อก่อนกาลิกอ่ะ
ถ้าแมนยูไม่ต่อก็อาจจะต้องไปอ่ะทำไงได้จะ
ผมว่าไม่ต่อไม่ได้แล้วมันมันต้องต่อแล้ว
ถ้าทำทีมดีขนาดนี้ต้องต้อง
ไม่มันต้องดู
ต้องดูก่อนดูผลงานก่อน
ไม่ต้องดูห้านัดนี่แหละไอ้เบาเนื้อจะตัดผมไหม
เออ
ถ้าไอ้เบานั้นได้ตัดผมนะตัด skinhead เมื่อไหร่นะ
ต่อสัญญาแน่นอน
ต่อถาวรไปเลย
เออน่าจะผมถึงขาแล้วมั้ง
<laughs> คือ คือคือเข้าใจไหมโค้ชโค้ชแต่ละคนน่ะ
<laughs> อืม
ผมดูแล้วเหมือนเหมือน เหมือนเออเหมือนโอเล่นะผมว่าแกก็ทำดีนะ
อืม
แต่แต่แต่อะไรรู้ไหม
บอร์ดบริหาร
ไม่ซื้อไม่ซื้อนักเตะให้แก
ใช่
เออไม่ซื้อนักเตะให้แกแกบอกว่าเอาฮาลันมา แล้วไปซื้ออะไรมาก็ไม่รู้
ซื้อ ซื้อใครไม่รู้
เออ
จำไม่ได้ละ
ไอ เออไม่รู้ใครอ่ะก็แกบอกว่าเอาฮาลันมาไม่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 เอา
อืม
เอาดีแคนไลท์มาไม่เอา
ไม่เอา
ไอ้ผมก็แปลกนะทีมทีมทีมซื้อของของแมนยูนี่แปลกมากเลยมัน มันอะไรก็ไม่รู้
มัน ประหยัดตังค์พี่
ฮะ
ประหยัดเกรดเอมันไม่มีตังค์
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ประหยัดตังค์เลย เอาดูเอาดูนะดูดูไปไปไปเผาซันโชมาเท่าไหร่
อืม
ไปเอามาเท่าไหร่ซันโช
สารโชว์มาไม่มีประโยชน์เลยเจ็ดสิบ
เออเห็นไหม เออแล้วแล้วฮาลันไม่เอาไปเอาซานโชเออ
อืม
เออ
ซานโชขี้เกียจจะตาย
ก็นั่นแหละผมก็ไม่เข้าใจว่าแกไปเอามา มาได้ยังไงผมก็งงงง
อื ม แล้ว
เออ
อืม
แล้วไอ้อะไรอ่ะไอ้ ไอ้นั่นอีกตัวหนึ่ง
อืม
เอามาเจ็บหลังเล่นอยู่
อืม ใครอ่ะมีเดอะเลิฟไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กองหน้ากองหน้าเอามาเจ็บหลังเล่นเล่นอยู่นะ
ฮอยลุน
เออฮอยลุนเออ
ฮอยลุนอ่า
แพง เออก็แพงฮอยลุนคิดดู
อื
เออไปเอามาผมก็ไม่เข้าใจแล้วแพงแพงทั้งนั้นเลยนะ
ม แพงแพงมีประโยชน์
อืม
ไม่มันมันอยู่ที่โค้ชเนี่ยถ้าเกิดเป็นคาริกคุมมันบางทีนะ ฮอยลุนอาจจะเล่นดีก็ได้นะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เพราะว่ามันสไตล์สไตล์แบบ จ่ายให้ยิงจ่ายให้ยิงเนี่ยไม่แน่นะฮอยลุน
เอาเราดูนี่เลยดูดูว่าดีแคนไลท์อ่ะไม่เอาไปเอาอูกาเต้
แบบนั้นก็ทำไงได้นะ
เออดูเลย
อืม
ผมนี่ ผมนี่แบบ มึนมึนตึ๊บเลยมึนตึ๊บเลย
อ๋อ
เออมึนตึ๊บเลยอ่าแล้วประตูดวงขายขายในเคอา ไปเอาโอนันน่า
นั้นหน้านี่พลาด
โอ้โห
โอเคโอเค
เออยิ่งกว่าประตูน้ำอีกก็เรียกประตูน้ำ
ประตูน้ำ โอเคพี่
<laughs> ไหล ไหล ไหล
โอเควันนี้แค่นี้ก่อนดีกว่าโอเค
เออแล้วเดี๋ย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 ววันนี้วันนี้จะสอนถ้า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 กระมิบตูดกระมิบ
เออทำยังไงพี่
กระมิบตูด
ขมิบตูดนี่หมายถึงว่าดันสะโพกไหม
ดันสะโพก
ตอนนี้ผมพยายามฝึกให้ตัวตรงอย่างเดียวตอนนี้ ยืนให้ตัวตรงๆแล้วก็วิ่ง
ไม่มันต้อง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 กระมิบขมิบขมิบก้น
ขมิบก้นด้วยตอนไหนอ่ะ
เออ ขมิบก้นขมิบเหมือนกับว่าเราเราปวด
ตอนตอนดึงขาเหรอ
ปวด เออเราเราปวดขี้
อ๋อ
เราปวดขี้
โอเคพี่โหพี่ออกสื่อเลยนะโอเคโอเคอ่ะ
เนี่ยปวดปวดปวดขี้
<laughs>
เออ
แล้วก็ไงต่อครับ
ขมิบพอพอพอขมิบก็ทิ้งตัวแล้วก็ไป
อ๋อ
แต่ว่าเราต้องขมิบมันเห็นไหมพอถ้าถ้าเราขมิบเนี่ยก้นเราไม่ตกนะ มันจะมันจะพาขึ้นสูงอ่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
เออเราขมิบขมิบก้น
แล้วก็วิ่งใช่ไหมพี่
ทีนี้ทีนี้พอเราพอเราขมิบเสร็จปั๊บเราก็ล็อกเอาไว้
ล็อกได้ด้วย
ล็อกได้
อื
การวิธีการล็อกวิธีการล็อกก็คือ
มขมิบ ขมิบก้นแล้วก็ล็อก
ทำทำให้สะดือมันยุบ
เราบอกข้อสำคัญเราเสร็จ
ให้สะดือมันยุบเข้า
อ๋อ
เข้าเขาเรียกว่าเข้าเนี่ย
เทคนิคเทคนิค
เออเข้ากระดูก
ขมิบ ขมิบก้นแล้วก็
เข้าเข้ากระดูกเข้านี่
ล็อกล็อกก้น
เนี่ยบีบ
ครับ
บีบสะดือเนี่ย ให้มัน ลึกเข้าไปข้างในให้มากที่สุด
อืม
แค่แค่คุณบีบสะดือเนี่ยคุณก็ล็อกอยู่แล้ว
ล็อกตัวได้แล้ว
แต่ส่วนมากเออส่วนมากคนเราปล่อยสะดือไง
อ๋อล็อกสะดือนี่เอง
เออบีบสะดือเข้าไป
นี่นี่เป็นเทคนิคที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนจ้ะ
ไม่ผมบอกทุกคนเลย ผมเป็นคนไม่ไม่ค่อย
<laughs> อ๋อ
ไม่ค่อยมีความลับ
โอเคครับ
นะเนี่ยแบบ ขี้จะไหลอ่ะ
แล้วก็
อ่า
ทำไงต่อพี่
เนี่ยพอพอ พอเราขมิบก้นใช่ไหมอ่าแบบ อันขี้อันขี้ภาษาชาวบ้านอันขี้
อืมอืม ครับ
แล้วทีนี้บีบสะดือ
ล็อกสะดือ
อ่าบีบสะดือไหมเข้าไอ้เข้าไปข้างในอ่ะจุดคือว่า
อืม อืม
ท้องเราแบนไหมด้วย
อืม
เออแล้วก็ทิ้งตัวไปข้างหน้าใช้ใช้ เนี่ย
อ๋อ
ยกขาแค่นี้ ยกแล้วก็วางยกก็แล้ววางอย่างนี้นะอ่า ไม่ต้องทำอะไรไป สบายไหม วิ่งได้เป็นวันนะ
บาย ยิงได้เป็นวันเลยนะ
เออ ทีนี้มีหน้าที่ว่าเนี่ยสะดือให้แฟบ เนี่ย เนี่ยไปเงี้ยมันก็ไปเรื่อยๆของมัน
อ๋อ โอเคพี่ พี่บิงต่อ
อ่า ยกปึ๊บ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ หล่อไหมหล่อไหม
โอเค <laughs> ได้อยู่
หล่อไหม เออ ก็แค่นี้
ความรู้สึกที่ฉันได้รับรู้ เมื่อเธอต้องจากไป เหมือนลมหนาวพัดมาในใจ ทิ้ง
แค่นี้เองนะ
เออ
แต่มันทำยากจังเลยนะ
ไม่ผมว่าผมว่าผมว่าไม่ได้ยากอะไรนะ
อ๋อ
ไม่ได้ยากสำคัญก็คือว่า วางแค่นี้
โอเค
อ่ะเนี่ยอ่ะอ่ะนี่แค่นี้ก่อน
โอเคครับวันนี้ เราจะมาทบทวนการวิ่ง
เออ อืม
อืม
แต่ส่วนมาก
หลังคอมนี่
เออ
ผมอ่ะ
คือ มันก็มันมัน มันหลาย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 คน
หลายคนที่เป็นอย่างนั้น
เออ พยายามพยายามยืนยืนขาข้างเดียวให้ได้ก่อน
รวมทั้งตัวผมด้วย
ยืนขาข้างเดียวให้ได้ก่อน ครับ ทำอย่างนี้ก่อน เออเห็นไหม
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเวลาเราวิ่งอ่ะก็บอกว่า กระโดดไปข้างหน้าทีละทีละก้าว
อืม โอเค
เออ แล้ว พอพองี้ได้ก็
อ
เออื
ม
เออ
โอเคโอเค
เห็นไหม เออ
แน่นอน
เห็นขนาดขนาดหยุดยังยังอย่างนี้เลยแต่ถ้าแบบนี้หยุด
ใช่ <laughs>
อ่า ใช่ไหม
กดสำหรับดาบพิฆาตอสูร
เห็นไหมตอนนี้ตอนนี้แฟนผีเห็นไหมอยู่ เช้าเช้าหมดเลย
ไหนแฟนผีเราใช้แฟนผีเหรอนี่แฟนลิเวอร์พูลไม่ใช่เหรอ
นี่ผีของแท้เลย
แฟนหงส์แฟนหงส์เนี่ย เอ้ยแฟนผีแล้วเนี่ย
เออ
ไม่น่าเชื่อนะ
แล้วแล้วอะไรผอเลยพวกพี่ๆหายหมดเลย
อ๋อไปเชียงรายครับงานแต่งงาน
อ๋อ
หลานหลานหลานแต่งงานกับคนเชียงราย
อ๋อเชียงรายโอ้
ใช่ยังไม่กลับมา
เทคนิคการแพทย์น่าจะมาพร้อมกัน
เทคนิคมาพรุ่งนี้
อ๋อบอกบอกบอกเทคนิคยังบอกไอ้เอา
ลำไยแห้งโอ้ลำไยแห้งสตรอเบอรี่แห้ง
สตรอเบอรี่เออ
สตรอเบอรี่แห้งนี่หายากต้องจากเชียงรายเท่านั้น อา
อ๋อสตรอเบอ่รี่แห้ง ลำไยแห้ง
ใช่
แล้วอะไรแห้งอีก
สองอย่างก็พอละหรูละ
อ่ารู้แล้ว
อ่า
อื มอันนี้อย่างละกี่โล
เดี๋ยวถ่ายหมอกัน นี่ <laughs> โอเคต่อต่อ
หมอหมอหมอ หมอแผนกไหน
อ๋อหมอ หมอ เวชกรรม
เวชกรรมสังคม
ครับ
ผู้ชายก็หมอนี่
ใช่เขาเป็นคู่รักกัน
อ๋ออ๋อคู่คู่รักหมอนักวิ่ง
คู่รักคู่รัก คู่รักนักวิ่งเออ
มันมันมีมันมีนั่นเหรอคู่รักนักวิ่งหมอ
ครับ <laughs>
เลี้ยง
คู่รักนักวิ่งอ่า
หมอ เออเออครูรักนักวิ่งหมอ
ส่วนพี่กับผมนี่เป็นคู่รักลอลิงลอลิงอ่าลอลิงลอลิง
ครูรัก รัก
คู่รักนัก
เออเออเอาเอาปิดคลิปปิดคลิปอันนี้ปิดคลิปปิดคลิป
โอเคปิดคลิปปิดคลิปเดี๋ยวถ่ายรูป
เจ็ดโมง
นักเตะสักหน่อยดีกว่า
ความรู้สึกที่ฉันได้รับ